สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาคุณตาแซงประจำงวดวันที่1มีนาคมพศ2566คุณตาแซง ก็ได้ยินเสียงนกค่ะท่านผู้ชม ได้ยินเสียงนกฮ้อง ย่างไปใส่กันน้ำก้นไปค่ะท่านผู้ชม บินน้ำก้นคุณตาแซงไป ฮ้องบอกเลข ได้ยินเสียงชัดเจนชัดแจ๋ว ได้ยินเป็นโตเลขเลยค่ะท่านผู้ชมสองโตเด็ดเด็ดๆจะเป็นเลขดีเด็ดตัวใดก็ไปฟังกับคุณตาแซงพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะก็ไปรับชมรับฟังกับคุณตาแซง พร้อมๆกันเลยค่ะ
ดีครับ
ตาแซงสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
ตาแซงนะคะท่านผู้ชมเนาะ
นานๆครั้งได้มาเทื่อหนึงเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะ
โอ้ย
อืม
ตาแซงไปไสมาก็มื้อนี้
ไปหวยเนาะ
ไปห้วย
อันนี้ก็ไป
โอ้ห้วยอยู่ใกล้ๆนี่บ่ครับผม
นี่ป่า
ได้หลายบ่
ไปเครื่องขังนี่ล่ะ
ไปสาบ่ตาแซงได้เพจังได
น้ำบกแต่ก่อน
โอ้ไปหาปลามาบ่คะนี่อืมหาปลาฮอตมานะคะท่านผู้ชมเนาะ
มันไปหาเขาไม่เอากินสื่อแล้วโวย
ครับ
อาตาแซงเว้าความฝันให้ FC เพิ่นฟังแหน่เพิ่นมักกันตาแซงเว้า
บ่ฝัน บ่ฝันแล้วนี่มันแตะวันนกมันบอก
นกเว้าให้ฟัง
นกว่าจะไปนกมันแล่นน้ำแล่นน้ำไปเขาสวนนกมันก็ไปบอก
นกอีหยังล่ะ
แล้วนกยังบอกมันบอกตัวเด็กบอกเป็นตัวเป็นตัว
โอ้
บอก64ก็20นะ
นก
มันออก64 64ไม่เก้า
มันบอกจังไดตาแซง
บอกตัวโตนะ มันบอกบ้านมันบอก
มันห้องเป็นเสียงบ่หรือว่ามันไปจิกตัวเลขให้ตาแซง
มันห้องไปโตครับ
โอ้
ฮ้องออกมาเป็น
ห้องว่ามัน
ตัวเลขอยู่ค่ะเป็นเสียงตัวเลขได้ยินเป็นตัวเลขเลย
64 02 เลยนะ
โอ้
ว่าเดี๋ยวมันเป็น02
งวดวันที่1มีนาคม
เออหมดที่มานะ
ครับผม
โอ้ฮ้องออกมาเป็น 64
อ๋อ 64
กับ
20 20มันว่า
20 20
โอ้ 20 อืม
64 20มันว่า
64 20
64ก็20มันว่า
มัน
6 64กับ20
อาตาแซงลองเฮ็ดเสียงให้คล้ายๆมันเบิ่งเฮ็ดได้บ่
ห้องมันคือมัน
เอาบ่คือมันก็บ่เป็นหยังครับลองจักหน่อย
โอ้คือว่าบ่เป็นหยังเอาห้องเบิ่งจักหน่อยเบิ่งก่อนนะมันเป็นจังได
มันห้องกิ๊กนี่นะมันห้องมันบ่เป็นเนาะ มันก็มันสำคัญนี่อยู่เวลา ตกช่วงเสาร์ดีมาห้องตลอด
ค่ะ
ตาแซงไปไสก็ตามมันสินำก้นเลยแม่นบ่
แล้วมันนั่งห้อง
เป็นนกที่ตาแซงเลี้ยงไว้บ่
บ่นะนกตัวนี้ มันก็ไปใช้มันห้องมันเสาก็บอกห้อง ทางมันบ่ฟังมัน
โอ้ มันก็แปลกอยู่นั่นบ่แอมเนาะ
มันบอกมันว่าหันละ
ครับ
มันบอก6 ปีครับ 02
20 20
20นะครับ20ตัวโต
อืม
แต่ว่าแต่มันหยิบตัวเร็วมันจะไง
6 4 20จังซี่บ่
แล้ว64มันออกแล้วเด็กเล่าบอกน้องร้านคือมันคือให้
ค่ะ
ออกเป๊ะเลย64โอ้ย
อืม
แต่จะ5 บาท ก็นั่น
เพราะว่าตาแซงสิไปหัวไปสวนก็ตาม มันจะนำก้นรถแม่นบ่
สวนอยู่ข้างหลังนะดินไปเป็น
ครับ โอ้6 4 20จังซี่บ่โอ
อืม เออ
บ่แม่เพิ่น
้
มันห้องผมก็ยัง ไปมันอยู่กับท่าน
อ๋อ
ต้องมา นั่นก็ตั้ง500จับนางไปมาห้องใจเลย
เออคักอยู่เลยเนาะ
แต่ว่าเป็นเสียงน้อยๆแหลมๆเนาะค่ะเนาะ
เสียงมันเลย กินตัวเด็กเนี่ย
มาห้องจักมื้อยายแซง
มันห้องมันต้องไปมันห้องอยู่ก็ห้องอยู่โอ้ยแต่มันห้องยางหัว
มันเคยฮ้องถืกจักเทื่อล่ะ
คือมันห้องถือเยอะ
ฮ้องถืกอยู่เรื่อยบ่ครับ โอ
มันต้อง
้
เข้าใจฟัง
6 4 20ว่าซั่น
แล้วว่า 64กับ20แต่
เออ
ครับ
ว่ามันว่าเด้อเรา
ก็คืออยู่เลยเนาะครับ
อันเป็นจั่งใดอัน บ่มีอันเขียดมาฮ้องบอกเลขอีกบ่ครับ
ว่าหนุก
มีนกเที่ยวนี้
แกห้องอยู่ ห้องนี่
จับใจความได้อยู่บ่เขียดห้อง
แล้วว่า แกห้องว่าติดตัวว่า
อืม
บ่ว่ายายแซงจับใจความได้บ่เวลาเขียดมาห้องงวดนี้
ว่าเราบอกได้เขียด
โอ้งวดนี้บ่บอก
บอก
จับใจความบ่ได้ว่าง่ายๆซะ
เขียดด้วยหนูเขียด
อืมคันเขียดอยู่บ้านของตาแซงเองนะคะจะบ่บอกต้องอยู่หม้องเถียงนา
ไปนอนเลยจังสั
อืม
อืมต้องไปนอนฟังเบิ่ง
นอนผู้เดียว
นอนโอ้นอนผู้เดียว
อืม
ถือว่าแปลกเด้เนาะพอเทืองเนาะ
แต่ว่าตาแซงไปนอนยังคะ
เขาว่า
เอาง่วง
งวดนี้ไปนอนมายังโอ้ยังเนาะค่ะเนาะ
มองหมด เนี่ยก็แต่เมื่อ
อืม
ผมจะเพื่อเลยหลอน
ค่ะ ได้ยินแต่เสียงนกเนาะค่ะเนาะงวดนี้
เป็นว่าอนกว่าให้โชคเนาะงวดนี้เนาะ
นก ว่าจะฟังมันก็ไปสวน
แม่น 64 20
มันบินมาห้องอะไรไกลๆเลย
ค่ะ
แล้วว่ามันเช้าห้องหาฟังมัน
ตัวใหญ่บ่ตาแซง
มันบ่
ตัวน้อยๆทำ ลูกกระเจียวเคยเห็นลูกกระเจียว
อืม
อาจจะ
มันบ่บอกสามตัวบ่ครับ
บอก
อ๋อครับ
6 4 20
46กับ20มัน
4 6
46 20 46
โอ้
โอ้ 46
20บอกซาดบอก46อีกแล้ว
466420202 นะคะ
ครับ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 
46
แต่ว่าเด็กมันมี8แล้ว แต่ว่าเขาบอก20
โอ้ตาแซงว่ารอบนี้เลขมี8บ่ครับงวดนี้
ค่ะ
8มันนั่นอยู่นะ
8ยังยังอยู่ โอ้ในตัวตาแซงเองคิดว่า8ยังยัง
แปดหยังล่ะครับยัง
แล้ว8ไว้ใส่ยังสิบ่
81
81
81
อืม
81ตาแซงว่า
มากคือ
โอ้เป็นตัวเลขที่ตาแซงมาก81นี่
ถ้านกก็บอก20
ครับ แต่นกนี่บอก 20
แล้ว 66 แล้วว่า8มันเข้าได้
งวดก่อนนี่ยังตรง
งวดก่อน
17 17
417
417
ครับ
417 กับ
417
ก็80โอ
80
ครับ
80
้ โอ้จะแซงถึงว่า8ยั่งงวดนี่ว่าซั่น
ครับ
งวดก่อนมันเข้า80ครับท่านผู้ชม
อืมนะคะ
หลายคนบอกอีหลีเนาะเลข8นี่เนาะสิอยู่อีหลีบ่คือบ่แอม
แมน
ครับก็บ่แน่นอนคือกันเนาะครับเนาะ
แต่ว่าบางคนก็ว่าเป็น08จังซี่นะเป็นตัวกลับ
อืมฮึ
แต่ว่าตาแซงว่าเป็น
อืม
ซื้อเอาซื้อขึ้นซื้อลงเอาเนี่ย
8118ว่าซั่น
ซื้อตรงๆมันก็บ่ดี
ค่ะ ก็ต้องลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
พิจารณาเบิ่งตัวเลขนะคะสำหรับตัวเลขที่ตาแซงบอกมาในงวดนี้ นกมาฮ้องบอกนะคะท่านผู้ชม6446กับ2002ลองพิจารณากันเบิ่งนะคะ
อืม
แนวทางประจำงวดวันที่1 มีนาคม66
เอาบ่แม่น บ่แม่น20บ่
<laughs>
สาวสาวนะสัน
20ก็ 0220ตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ
อ่านะคะ
แซวแอดมินไอครับผม
สาว 20 2002ตัวเดียวกันนะคะ
อ๋อ
ครับ
จากความฝันบ่มีเลยเป็นบ่ตาแซง
เห็นวัดอยู่แล้ว
ฮะ
วัดนี้หลายเราบอกข้ารู้หลับน้องไหน
โอ้
ฮะ
ฝันเห็นอ้ายแต่ว่าบ่ได้บอกเลข
ฝันเห็นอ้าย
ครับ
สัมภาษณ์ลงน้ำลงใน
อืม
อืม
โอ้ตาแซงก็ได้จังว่าแต่ไปลงไปสาปลาเลยแม่นบ่มื้อนี้
ครับ
<laughs>
เอาตาแซงบ่ขอเพิ่นเว้ย
ขอยกผม
เพิ่นเคยให้บ่ให้ผมถามนี่เพิ่นบ่เคยให้จักเทื่อแม่นบ่
ขออยู่บ่ให้
เพิ่นตายเพิ่นถือสามตัวสี่ตัว
แน่เพิ่นก็เป็นคนมักอยู่เด้
ปากเก่งเลย
ก็ถือว่าเป็นคนมักคือกันอยู่เป็นหยังเพิ่นถึงบ่ให้น้องให้นุ่งแนง เนาะ
ค่ะ
ครับเพิ่นอาจจะบ่รู้เนาะเนาะครับเนาะ
ค่ะนะคะ
ไปพุ่นละบ่ฮู้
ไปแล้วก็บ่ฮู้ว่า
ครับผม
ค่ะ
จัง
เออ <laughs> ครับผม
เอาเนาะ
ค่ะกะ
ครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม
ตัวเลขก็จะมีประมาณนี้แหละครับผม
สองชุด
4 6 20แล้วก็
ครับ
อืม
ส่วนตัวตาแซงนั่นก็คือ8118ครับผม
81
โหมี8118นำเนาะ
แม่นพอตาแซง
ครับ
อืม
มากว่า8น่าจะยุ่งอยู่
แปดนี่คือลงเนาะ
นะคะ ลองพิจารณากันเบิ่งนะคะท่านผู้ชมเนาะก็อย่างที่บอกไปนะคะ
นะ
แปดแปดหนึ่งแปดสองนี่
กะ ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวแอดมินนะคะจะพาท่านผู้ชม
<laughs>
FC ไปเบิ่งตัวเลขอีกเทื่อหนึ่งในสมุดนะคะ ให้เบิ่งชัดๆเนาะท่านผู้ชม ก่อนที่จะไปนะคะแอดมินก็ขอขอบคุณนะคะ
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณตาแซงแคปหน้าจอยเบิ่งเด้อค่ะ คุณตาแซง ก็ได้ยินเสียงนกค่ะท่านผู้ชมย่างไปไสนกก็บินนำก้นไปคุณตาว่า ได้ยินเสียงชัดเจนชัดแจ๋วฮ้องเป็นตัวเลข4646แล้วก็2020ก็กลับหน้ากลับหลังไว้นำเนาะค่ะท่านผู้ชม4664 2002แล้วก็เลข8118นี่เลขมักเลขชอบส่วนตัวของคุณตาแซงเนาะค่ะเนาะก็แคปหน้าจอยเบิ่งค่ะ เอาไว้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่1มีนาคมพศ2566 ค่ะ สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ